คณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยขอนแก่นก่อตั้งมานานกว่า สามสิบ ปี เรามุ่งผลิตบัณฑิตเพื่อปลูกฝังการนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้อย่างเหมาะสม และส่งบัณฑิตสู่องค์กรชั้นนำของเอเชีย รวมทั้งนักวิทยาศาสตร์และนักเทคโนโลยีให้สร้างสรรค์ผลงานความรู้ทางวิทยาศาสตร์หลายแขนงเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด คณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเปิดการเรียนการสอนใน สาม ระดับคือ ปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก รวมไปถึงหลักสูตรนานาชาติ ประกอบไปด้วย สี่ สาขาวิชาคือ สาขาวิชาเทคโนโลยีธรณี ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับวัสดุของโลก ได้แก่ ดิน หิน แร่ น้ำบาดาล แร่เชื้อเพลิงและพลังงาน รวมทั้งกระบวนการของโลก โดยศึกษาธรรมชาติ และพฤติกรรมของวัสดุเหล่านั้น เพื่อใช้แก้ปัญหาทางธรณีวิทยา ธรณีวิศวกรรม รวมทั้งสร้างงานวิจัย และบริการวิชาการที่มีคุณค่า ทางสาขาวิชายังมีการสำรวจวิจัยทรัพยากรธรณีที่สำคัญ เช่น แหล่งแร่และทรัพยากร แหล่งน้ำใต้ดิน พลังงานเชื้อเพลิง การสำรวจด้านอุทกธรณีวิทยา ธรณีพิบัติภัย รวมถึงงานด้านวิศวกรรมธรณีอื่นๆ นอกจากนี้สาขาวิชายังมีพิพิธภัณฑ์ทางธรณีเพื่อแสดงตัวอย่างหิน แร่ ซากดึกดำบรรพ์พร้อมความรู้ด้านธรณีวิทยาให้กับผู้ที่สนใจ และมีสวนเมโซโซอิกปาร์คที่แสดงชุดหินและซากดึกดำบรรพ์ที่พบได้ในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกด้วย สาขาวิชาเทคโนโลยีการอาหาร มุ่งศึกษาธรรมชาติของวัตถุดิบที่เกี่ยวกับอาหาร เรียนรู้หลักการ และกระบวนการแปรรูปวัตถุดิบตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำให้เป็นผลิตภัณฑ์อาหาร โดยใช้องค์ความรู้ด้านการแปรรูป การใช้เครื่องมือและอุปกรณ์การผลิตอาหาร การพัฒนาผลิตภัณฑ์ตามความต้องการของผู้บริโภครวมถึงการใช้ระบบการประกันคุณภาพ และความปลอดภัยของการผลิตอาหาร ตลอดห่วงโซ่การผลิต นอกจากนี้ นักศึกษายังมีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมบูรณาการ เพื่อพัฒนาตนเองผ่านการศึกษาดูงาน ฝึกงาน และปฏิบัติสหกิจในสถานประกอบการจริง ได้แก่ หน่วยงานราชการ บริษัทเอกชน หรือโรงงานอุตสาหกรรมอาหาร เพื่อเรียนรู้เชื่อมโยงโลกแห่งการศึกษา และโลกของการทำงานจริงเข้าด้วยกัน สาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพ ศึกษากระบวนการการนำส่วนต่างๆของสิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะจุลินทรีย์และองค์ประกอบของเซลล์ มาใช้ในการผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น พลังงานทางเลือก ยา อาหาร และสารเคมี การใช้ระบบทางชีวภาพในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม นักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพ จะได้เรียนรู้วิชาพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์ และวิศวกรรมศาสตร์ รวมถึงวิชาเฉพาะทาง และมีโอกาสเข้าศึกษาดูงาน ฝึกงาน และทำสหกิจศึกษา ในหน่วยงานของภาครัฐและเอกชนทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อเตรียมความพร้อมในการประยุกต์ใช้องค์ความรู้ เพื่อการทำงานในอนาคตได้อย่างเต็มที่ สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิต มุ่งเน้นนักศึกษาให้มีความรู้และทักษะด้านการออกแบบ การวางแผนและการควบคุมการผลิต การประกันคุณภาพในอุตสาหกรรม รวมทั้งการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการจัดการกระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพ เพื่อรองรับการเจริญเติบโตของภาคอุตสาหกรรมในประเทศ และภูมิภาคอาเซียน โดยนักศึกษาจะได้เรียนรู้ภาคปฏิบัติ และการแก้ปัญหาจริงในโรงงานผ่านการฝึกงาน และการปฏิบัติสหกิจศึกษา นอกจากนี้ทางหลักสูตรยังมีความร่วมมือกับ
Faculty of Agro-Industrial
Technology University of Gadjah Mada ประเทศอินโดนีเซีย โดยการจัดการเรียนการสอนร่วมกันในรูปแบบหลักสูตร สอง ปริญญา ทำให้นักศึกษามีโอกาสในการศึกษาต่อที่ต่างประเทศ โดยเน้นพัฒนาทักษะการวิจัยด้านเทคโนโลยีการผลิต เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมทางการเกษตรอีกด้วย คณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเล็งเห็นความสำคัญในการสร้างบัณฑิตที่มีคุณภาพ โดยเสนอให้ทุนการศึกษาจากภาครัฐและเอกชน และจัดกิจกรรมเสริมทักษะด้านภาษาต่างประเทศให้กับนักศึกษา เพื่อตอบสนองแผนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในการเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก ได้ผลักดันให้เกิดงานวิจัยใหม่ๆ ที่ตอบสนองความต้องการของสังคม โดยมีความร่วมมือกับองค์กรหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน รวมทั้งความร่วมมือกับสถาบันศึกษาชั้นนำในต่างประเทศ เพื่อสร้างงานวิจัยทั้งด้านอุตสาหกรรมการเกษตร และการแปรรูปผลิตภัณฑ์ด้านธรณีวิทยา และน้ำใต้ดิน ด้านการจัดการการผลิต รวมถึงการพัฒนาศักยภาพนักวิจัยอย่างต่อเนื่อง และได้จัดตั้งศูนย์วิจัยเฉพาะทาง ที่ได้รับการยอมรับในระดับชาติ และระดับนานาชาติได้แก่ศูนย์วิจัยการหมักเพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร เกี่ยวข้องกับกระบวนการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิต และคุณภาพของอาหารหมักดอง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ น้ำผลไม้ และการผลิตกรดอินทรีย์ต่างๆ ตลอดจนการพัฒนาพลังงานชีวภาพ และการรักษาคุณภาพของสิ่งแวดล้อม กลุ่มวิจัยเพื่อพัฒนากระบวนการผลิตไฮโดรเจนจากวัตถุดิบมวลชีวภาพโดยจุลินทรีย์จัดตั้งขึ้นเพื่อผลิตผลงานวิจัยและนักวิจัยรุ่นใหม่ที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีการผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพจากชีวมวลต่างๆได้แก่การผลิตเชื้อเพลิงไฮโดรเจนมีเทนไบโอไฮเทนเอทานอลและพลาสติกชีวภาพการเพาะเลี้ยงสาหร่ายขนาดเล็กเพื่อการผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพและการผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่มอาทิเช่น ดี เอช เอ และรงควัตถุต่างๆ นอกจากนี้กลุ่มวิจัยยังมีการให้ทุนสนับสนุนการทำวิจัยแก่คณาจารย์ นักวิจัย และทุนการศึกษาแก่นักศึกษาปริญญาโท และปริญญาเอกอีกด้วย ศูนย์การเรียนรู้อุตสาหกรรมการเกษตร หรือ ที อี Outlet สร้างขึ้นเพื่อเป็นช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปทางอุตสาหกรรมการเกษตร และเป็นศูนย์การเรียนรู้ทักษะวิชาชีพให้กับนักศึกษา พร้อมทั้งบริการเชื่อมโยงองค์ความรู้กับหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยขอนแก่น ตลอดระยะเวลาจากจุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน เราผลักดันบัณฑิตทุกคนสร้างเสริมประสบการณ์ด้านความรู้ให้มีความหลากหลาย ครบทุกด้าน และเป็นที่ยอมรับออกสู่สากล และนี่คือคณะเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยขอนแก่น